สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะแม่หมอมีคลิปพิเศษนะคะ เป็นคลิปดวงครึ่งปีหลังแหมจะว่าพิเศษจะพิเศษไหมดวงครึ่งปีหลังนะคะของคนเกิดปีชวดค่ะ ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ขอให้รับชมเป็นแนวทางนะในการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ หลายๆท่านอาจจะดูดวงปีไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นปีนะดูดวงปีไปแล้ว ทีนี้ต้องบอกว่าดวงชะตาของคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตามพฤติกรรม เปลี่ยนแปลงไปตามการกระทำที่เปลี่ยนแปลงไปของเรานะคะ เราสามารถที่จะปรับชะตาชีวิตให้ดีมากยิ่งขึ้นไปได้นะ ก็อยากให้รับชมกันเป็นแนวทางนะคะ เอ่อมีเรื่องการงานการเงินนะคะ ความรักแล้วก็สุขภาพเช่นเคยค่ะ แม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มที่การงานกันก่อนค่ะสำหรับคนเกิดปีชวดนะ แม่หมอเปิดไพ่ใหม่เลยนะคะสำหรับคนเกิดปีชวดนะ การงานครึ่งปีหลังถือว่าดีมากๆ คือคุณได้ไพ่ที่ที่ดีเขาเรียกว่าได้ไพ่ที่ดีเป็นอันดับสองในสำรับเนาะนะ ในเรื่องการงานนะ เป็นช่วงเวลาที่ประสบมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะ หลายๆท่านนะ มีโอกาสใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆ ในเรื่องการงานเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานด้านออนไลน์ งานที่ต้องเดินทางนะ เดินทางบ่อยๆ เดินทางประจำหรือคนที่ทำงานไกลบ้านนะ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อขนส่งนะ งานเอ่อออนไลน์ งานเกี่ยวกับต่างประเทศ พวกนี้นะคะ ถือว่าเข้ากับดวงมากๆนะ จะว่าไปแล้วคือ คือก็เด่นทุกอาชีพนะคะ นะ คุณจะทำงานอย่างมีความสุขด้วยนะคะ เป็นช่วงครึ่งปีหลังที่ไม่เหนื่อย เพราะว่ามัน มันเป็นช่วงเก็บเกี่ยวความสำเร็จจากที่คุณทุ่มเทช่วงครึ่งปีแรกไปนะคะ พอช่วงครึ่งปีหลังมาเออเริ่มมีความสำเร็จให้เห็น คุณเองคุณก็จะมีความสุขคุณสบายใจมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านไหนที่มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ที่คุณรู้สึกว่า อืม คุณอยากทำจังเลยนะ ถ้าเราอยากทำ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณชอบนะคะ ให้ลงมือได้เลย มีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ในเรื่องของการงาน ทีนี้การเงินล่ะ การเงินก็ดีเช่นเดียวกัน อุ้ยไพ่ออกมาดีนะคะ สำหรับคนเกิดปีชวด ครึ่งปีหลังนะ มีโอกาสที่จะมีเงินใช้มีเงินจ่ายนะคะ เงินที่ได้มาจากความทุ่มเทของเรานะ ทุ่มเทมากครึ่งปีแรกอาจจะเริ่มเห็นผลลัพธ์นะคะนะ ในขณะเดียวกันโอกาสหาเงินใหม่ๆก็มีเช่นเดียวกันนะ เงินค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเราอ่ามีใช้ดูแลตัวเองได้ ดูแลคนในครอบครัวได้เช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าครอบคนในครอบครัวเนี่ยมีส่วนสำคัญในเรื่องการเงินของคุณ คุณดูแลคนในครอบครัว ในขณะเดียวกันหากคุณเดือดร้อน คุณมีปัญหาเรื่องการเงิน คนที่จะช่วยคุณได้ ก็คือคนในครอบครัวนะคะสำหรับคนเกิดปีชวดนะเป็นคนในครอบครัวหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องหรืออาจจะเป็นคุณอาจจะได้เงินมากขึ้นนะจากธุรกิจที่ ที่เหมือนกับคุณไม่ได้ทำนานละคุณเคยทำแล้วคุณพับโครงการเอาไว้แล้วทีเนี้ยหยิบจับมาปัดฝุ่นนะคะงานเหล่านั้นธุรกิจเหล่านั้นมันจะสร้างเงินให้อีกให้ให้อีกครั้งนะคะ หรือบางทีอาจจะได้เงินจาก connection เก่าๆอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะงานค้างค้างที่พอเราทำสำเร็จเรียบร้อยอ่าเงินจากที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้รวมถึงคนเกิดปีชวดที่เป็นเจ้าหนี้ใครที่มาหยิบยืมเงินคุณไปแล้วคุณคิดว่าเขาคงจะไม่ใช้เราแล้วล่ะคงจะเป็นหนี้ศูนย์แล้วนะคะพอเข้าครึ่งปีหลังปุ๊บเข้ามิถุเอ่อกรกฎาคมเนาะเออพอเข้ากรกฎาคมปุ๊บครึ่งปีหลังอืมลองทักทักไปเลยนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้แบบว่าเอ่อได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้เนาะ เรื่องของท่านไหนที่มีหนี้สินโอกาสในการปลดหนี้เนี่ย เอ่อมันก็ยังมีโอกาสอยู่นะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองคนเดียวอาจจะต้องมีคนในครอบครัวช่วยด้วยนะคะเช่นคุณมีหนี้ก้อนหนึ่งนะซึ่งอาจจะเป็นหนี้ที่ที่เกี่ยวเนื่องกับในครอบครัวก็ได้นะคะบางทีผ่อนบ้านผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นเป็นให้แฟนช่วยผ่อนให้พี่น้องช่วยผ่อนหรือคนในครอบครัวนะคะก็อาจจะทำให้แบบว่าภาระหนี้ลดลงถึงขั้นปลดหนี้ได้เลยทีเดียวนะคะถือว่างานกับเงินดีแล้วก็โดดเด่นมากๆสำหรับคนเกิดปีชวด ต่อไปเรามาดูความรักกันบ้างค่ะเริ่มที่คนโสดกันแล้วกันนะคะ ครึ่งปีหลังนะคนโสดเอ่อเอ่อคนเกิดปีชวดนะคะ คือต้องบอกว่าตัวคุณเองอาจจะบางทีบางท่านงานเยอะบางท่านไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรักบางทีภาระส่วนตัวของคุณเยอะ หน้าที่รับผิดชอบนะไม่ค่อยเปิดใจรับใครอาจจะเป็นเพราะเรื่องราวเก่าๆนะความรักครั้งเก่าแต่ต้องบอกว่ามีคนที่รอจะคุยกับคุณนะคะ เอ่อแต่คุณอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหน่อยนะ <laughs> เราจะมาแบบเฉยๆอืดๆเอื่อยๆไม่ได้แล้วนะคะเราต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเปลี่ยนแปลง ในลักษณะเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวนะคะเออเราก็จะสดชื่นมากขึ้นมันก็จะดึงดูดคนอื่นๆคนเข้ามามากขึ้นนะนะคะ แล้วก็อาจจะด้วยเรื่องของการใช้ชีวิตอ่ะเคยทำงานเลิกงานกลับบ้านอ่ะเพื่อนชวนไปไหนไปเที่ยวไม่ค่อยไปนะเขาชวนไปตรงนู้นตรงนี้เออไม่ไปไม่เอาฉันฉันอยู่ที่บ้านภาระฉันเยอะฉันต้องเหนื่อยนู่นนี่นั่นงานก็ค้างค้างเยอะคือมันสารพัดเหตุผลนะคะคุณอาจจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะคะคือก็ ไปพบปะผู้คนบ้างนะคือมันเหมือนกับว่า รูปแบบการใช้ชีวิตของเราต้องเปลี่ยนไปด้วยนะคะก็จะดึงดูดคนใหม่ๆเข้ามาคนใหม่ๆเนี่ยคือต้องบอกว่ามีทั้งโอกาสคนใหม่และคนเก่าวนเวียนกลับมานะสำหรับคนโสดปีชวดบางทีก็เพื่อนเก่าอ่านะวนเวียนกลับมาจากที่แบบเออเราไปงานเลี้ยงรุ่นอะไรแบบนี้เนาะเพื่อนเก่าๆอ่าทักหากันอืมก็จะมีพิเศษมากขึ้นนะอาจจะพัฒนาเป็นแฟนจากเพื่อนกลายเป็นแฟนหรือบางท่านก็แฟนเก่า นะอาจจะมีเกณฑ์ได้วนเวียนกลับมาพูดกลับมาคุยกลับมาปรับความเข้าใจกันในช่วงครึ่งปีหลังอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคนเกิดปีชวดถือว่าความรักคนโสดก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ ความรักคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างนะเอ่อรู้สึกว่า คุณสองคนต้องการ ต้องการความตื่นเต้นหวือหวานะคะคือบางทีอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆในเรื่องที่แบบว่าบางทีก็ด้วยเรื่องของการงานนะคุณก็สนใจการงานนะคะแฟนก็เช่นเดียวกันหรือบางทีมันมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นคุณต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆไปทำงานนู่นที่นู่นที่นี่หรือบางทีอาจจะเป็นแฟนต้องเดินทางมันอาจจะทำให้เกิดระยะห่างขึ้นมาได้พอเกิดระยะห่างก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าปัญหาจุกจิกที่มีเออมีงอนมีน้อยใจมีทะเลาะกันบ้างนะแต่ถ้าสมมุติว่าช่วงเวลาที่คุณได้อยู่ด้วยกัน ขอให้ดูแลกันดีๆนะทำความสัมพันธ์ให้มันตื่นเต้นมีชีวิตชีวาซึ่งต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายมันต้องคิดร่วมกันแล้วก็ทำร่วมกันเช่นชวนกันไปเที่ยวไม่ใช่ต่างคนต่างเที่ยวนะชวนกันไปเที่ยวนะคะเดินทางไปด้วยกันไปทำกิจกรรมด้วยร่วมกันนะในลักษณะนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์แน่นแฟ้นแล้วก็ตื่นเต้นมีชีวิตชีวามากขึ้นอย่าปล่อยให้แฟนเบื่อหรืออย่าปล่อยให้คุณรู้สึกว่าเบื่อแฟนนะคะนี่คือสิ่งที่ที่จำเป็นถามว่าแล้วท่านไหนที่ มีปัญหากับแฟนอยู่ในช่วงครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังจะต้องเลิกไหมไม่เลิกนะเออนอกจากคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่อยากอยู่ถ้าคุณไม่อยากอยู่คุณอยากแสวงหาคนใหม่ๆคุณอยากมีคนใหม่และคุณคุณไม่อยากทนอยู่กับความสัมพันธ์เดิมก็มีโอกาสถ้าสมมติว่าคุณตั้งใจที่จะไปตั้งใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์คุณจะเดินออกไปได้แต่ถ้าคุณอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปคุณก็อยู่ได้ด้วยการที่ พยายามทำให้ความสัมพันธ์มัน มันมันเขาเรียกว่าวนวนเวียนกลับมาช่วยกันแก้ไขปัญหาอยู่ด้วยกันมากขึ้นไปเที่ยวด้วยกันเดินทางด้วยกันประมาณนี้นะคะการเดินทางด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยจะช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันกลับมาดีนะคะ ทีนี้สุดท้ายจะเป็นเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เนาะเอ่อมีเกณฑ์มีเกณฑ์ว่าบางทีด้วยการใช้ชีวิตของเรานะคือคนที่แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องมีการปรับปรุงรูปแบบการใช้ชีวิตเช่นบางทีเรารู้เรารู้ว่าเราแข็งแรงแหละแต่ว่าเอ๊ะส่วนใหญ่เราก็เออนอนน้อยพักผ่อนน้อยทำงานเยอะหรือบางคนก็ชอบเครียดอะไรแบบเนี้ยไอ้ที่มันสั่งสมมานะคะพฤติกรรมที่ไม่ดีทั้งหลายของเราในการที่เราไม่ค่อยดูแลตัวเองเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้เจ็บป่วยได้ในครึ่งปีหลังจากที่ครึ่งปีแรกฉันก็ทำแบบนี้แหละแต่มันไม่เป็นอะไรพอมาครึ่งปีหลังทำแบบเดิมอ่าอันนี้เริ่มจะป่วยแล้วนะคะเช่นอย่างคนที่ชอบกินอะไรหวานๆอ่าชานมอะไรแบบเนี้ยต้องหวานอย่างเดียวเลยนะหวานมันอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบว่าไปตรวจเลือดเอออาจจะเป็นเบาหวานคือต้องระวังในพวกโรคเรื้อรังต่างๆเบาหวานความดันไขมันนี่คือสิ่งที่คนเกิดปีชวดต้องระวังนะคะอาจจะต้องพยายามกระตือรือร้นในการดูแลตัวเองนะคะเพิ่มการออกกำลังกายหรือว่าเอาจริงเอาจังอย่าอย่าไปเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปว่า ฉันไม่ป่วยหรอก ฉันแข็งแรง ฉันไม่ป่วยไปทำนู่นทำนี่แล้วก็จะประมาทนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็เรื่องของการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยได้ระมัดระวังหรือทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆนะคะ พักผ่อนน้อยก็นอนดึกก็นอนดึกติดต่อกันนะคะ กินหวานก็หวานติดต่อกัน มันก็ข้าวขาหมูก็ข้าวขาหมูติดต่อกันนะ นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ แต่โดยรวมแล้วต่อให้คุณเจ็บป่วยนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรที่มันรุนแรงนะคะ รักษาได้แล้วก็หายเร็วด้วยนะคะ เพราะว่าเกณฑ์โดยทั่วไปยังแข็งแรงอยู่เนาะ เอาละดวงครึ่งปีหลังนะคะสำหรับคนเกิดปีชวด ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ โอกาสหน้ามาเจอมาเช็คดวงกันใหม่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ